ภูริวัฒน์ใจสำราญครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานครครับเขต 12 บางเขนท่าแล้งสายไหมอเงินและลาดพร้าวจระเข้บัวครับที่มีความรู้ในเรื่องของการดูแลเฉพาะทางครับเราไม่ชำนาญในเรื่องของการดูแลแผลกดทับซึ่งในขณะนั้นเนี่ยมันใหญ่ขึ้นทุกวันครับทั้งใหญ่ทั้งลึกบางครั้งจนเห็นกระดูกเลย เราไม่รู้ในเรื่องของการทริมเนื้อตายครับหลังจากทริมแล้วเราจะต้องใช้ผ้าก๊อซแบบไหนปิดเข้าไป ผ้าก๊อซมีหลายแบบครับมีตั้งแต่ราคาถูกไปจนถึงราคาแพง นอกจากนั้นแล้วเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเอาต้องใช้ยาประเภทอะไรถึงจะเหมาะกับคุณพ่อราคาเราสู้ไหวไหม เราดูเป็นไปมากกว่านั้นครับเราพลิกตัวคุณพ่อดูแลทำความสะอาดเก็บปัสสาวะอุจจาระ เราก็ต้องรองรับอารมณ์ในภาวะที่ท่านแปรปรวนจนจุดต่ำสุดของคุณพ่อนะครับ ทุกอย่างคือสิ่งที่เราต้องคิดในแต่ละวันครับแต่ละวันนะเราต้องวางแผนแล้วคิดว่าในอนาคตนั้นเราจะต้องเจออะไร เราเข้าออกโรงพยาบาลทุกเดือนครับกว่าที่ร่างกายคุณพ่อนั้นก็จะทนไม่ไหวแล้วก็รักษาไม่ได้ พ่อพยายามบอกผมด้วยเสียงดังครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นแค่ท่าทางเพราะว่าที่คอนั้นก็มีท่อช่วยหายใจมีท่อช่วยดูดเสมหะในจมูกนั้นก็มีท่อสำหรับออกซิเจนสองมือสองข้างของพ่อฮะเต็มไปด้วยท่อยาต่างๆบางครั้งมองไม่เห็นเส้นเลือดอีกต่อไป พ่อบอกเสมอฮะว่าอยากให้พากลับบ้านอย่างน้อยที่บ้านเนี่ยเป็นพื้นที่ที่สงบแล้วก็คุ้นเคย แต่ว่าสุดท้ายพ่อต้องมาอยู่ใน ICU ครับห้องที่เต็มไปด้วยจำกัดในเรื่องของขนาดแล้วก็เวลาในการเยี่ยมพ่อไม่ได้บอกลาไม่ได้บอกความรักต่อคนที่พ่ออยากจะบอกอย่างครบถ้วน สุดท้ายแล้วฮะลมหายใจสุดท้ายจากไปในห้อง ICU กับผมเพียงแค่ลูกเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเอง ทุกวันนี้ฮะเวลาหลับตาแล้วก็นึกถึงพ่อเสมอที่พยายามบอกว่าอย่างน้อยเอากลับบ้านให้พ่อได้ตายที่บ้านสิ่งเหล่านี้ฮะไม่ใช่เกิดขึ้นกับผมเป็นคนเดียวครับท่านประธานมีคนอีกเป็นหมื่นเป็นแสนที่ต้องเจอ หลายคนที่ไม่สามารถรักษาตัวได้ที่โรงพยาบาลเพราะเนื่องจากว่าไม่มีเงินก็ต้องกลับไปอยู่ที่บ้าน แต่เวลากลับไปที่บ้านฮะเวลาเราลงพื้นที่เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าบางคนไม่มีจนกระทั่ง เอาโซฟา มาแทนเตียงรักษาของผู้ป่วย บางคนไม่ได้ดูแลกายภาพทางแผลกดทับก็ไม่ได้ดูหรือแม้กระทั่งการที่จะได้รับยาที่มีคุณภาพมากไปกว่านั้นก็ไม่ได้เพราะว่าอะไรมันแพงกว่าสิทธิ์ที่มีนั้นมันครอบคลุมไม่ถึง ลูกหลานที่เข้าไปช่วยดูแผลกดทับหรือไปดู ให้ดูแลสุขภาพเหล่านี้ครับบางครั้งก็เป็นไปตามเท่าที่ทำได้บางคนไม่ได้ดูแลตั้งแต่เช้าจดเย็นเพราะเนื่องจากว่าลูกหลานต้องออกไปทำงาน ไม่ต้องดูพูดถึงสภาวะสิ่งแวดล้อมครับถ้าท่านลงไปดูพื้นที่จริงๆเนี่ยบางที่บางบ้านเนี่ยอากาศถ่ายเทแย่มากๆเวลาจะไปโรงพยาบาลอะไรทีก็ต้องเรียกแท็กซี่ฮะแล้วก็ 3-4 คนช่วยกันแบกลงมาบางรายอยู่นู่นนะฮะตึกชั้น4ชั้น5ภาระทุลักทุเลกันอย่างมาก นอกเหนือจากนั้นแล้วการที่จะเรียกรถพยาบาลต่างๆมาบางครั้งมีค่าใช้จ่ายที่สูงครับเพราะนั้นพวกเขาก็ไม่ค่อยมีทางเลือกมากนักที่ต้องการดูแลแบบพึ่งพิงและแบบประคับประคอง การขาดแคลนบุคลากรอย่างหมอและพยาบาลครับหมอที่จบออกมาทางด้าน long term care กับ palliative care เนี่ย ผลิตออกมาปีละเพียงละ10ท่านนั้นนะฮะจาก5สถาบันอย่างเช่นจุฬารามาขอนแก่น ศิริราชเชียงใหม่เป็นต้นนะฮะในขณะที่นางพยาบาลจบเยอะพยาบาลจบเยอะกว่าก็จริงครับแต่ว่าออกมาทำงานไม่ได้เพราะว่าโรงพยาบาลไม่มีวอร์ดไม่มีแผนกมารองรับฮะ พยาบาลที่จบมาได้เงินเดือนก็ถ้าทำงานในโรงพยาบาลแบบของรัฐก็ 18,000 ไปทำงานโรงพยาบาลเอกชนได้เพิ่มเป็น 30,000 บางประเทศที่เขาเน้น palliative ครับเขาก็จ้างของเราเข้าไปได้เงินเดือน 300,000 สุดท้ายนี่แหละฮะมันก็เป็นเหตุผลว่าเราขาดบุคลากรทางการแพทย์นะครับ เมื่อบุคลากรอย่างหมอและพยาบาลไม่พอครับแต่หัวใจการ รักษาแบบประคับประคองแล้วก็แบบพึ่งพิงระยะยาวอยู่ที่การเอาผู้ป่วยกลับไปรักษาที่บ้านดังนั้น caregiver ครับจึงเป็นตัวเชื่อมหรือเป็นฟันเฟืองที่สำคัญในการดูแลทางด้านนี้ ท่านประธานครับเดินทางมาถึงสุดท้ายครับผมเชื่อว่าหลายท่านที่นั่งในที่นี้ครับมีทุนทรัพย์ มีความสามารถในการดูแลญาติพี่น้องของท่านได้แต่นอกห้องนี้ฮะมีอีกเป็นแสนเป็นล้านคนที่ไม่สามารถสู้ได้อดทนไปตามสภาพครับเราคาดหมายให้รัฐบาลนั้นเปลี่ยนแนวคิดครับ เลิกฮะ ignore เลิกเพิกเฉยต่อการสายงานในด้านดูแลพึ่งพิงแล้วก็ดูแลประคับประคองถ้าไม่เริ่มตอนนี้ครับเราจะไม่สามารถรับมือกับสังคมสูงวัยในประเทศไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกต่อไปนะครับขอบคุณท่านครับ